โคตรเด็ดสวัสดีครับผม สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผมนำสามคู่เด็ดๆมาแนะนำแล้วก็มาวิเคราะห์กันด้วยแล้วกันนะครับผมว่าสามคู่เนี่ยมีคู่อะไรบ้างมาดูกันเลยดีกว่านะครับผมก็สามทุ่มครับผมเป็นสามคุ้มเป็นสามทุ่มทั้งสามคู่เลยแล้วกันนะครับผมก็ถ้าเกิดว่ามีสามจอก็เปิดดูทั้งสามจอเลยแล้วกันนะครับผมว่ายังไงก็มีทั้งเบอร์ลี่ครับผมที่พบกับอาร์เซนอลนะครับผมแล้วก็ลิเวอร์พูลพบกับคริสตัลพาเลซนะครับผมแล้วก็แมนซิตี้นะครับผมพบกับเซาท์แฮมป์ตันนั่นเองนะครับผมยังไงเรามาดูวิเคราะห์กันคู่แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม ก็ในคู่แรกนะครับผมเบอร์ลี่พบกับอาร์เซนอลนั่นเองนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าอาร์เซนอลนี่ก็ค่อนข้างที่จะเปิดตัวได้ค่อนข้างที่จะน่าผิดหวังอย่างอย่างมากเลยละกันนะครับผมที่แพ้มาสามนัดติดนะครับผมแต่ว่านัดเมื่อล่าสุดเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็ได้เจอกับนอริชนะครับผมก็เรียกได้ว่า สามารถเอาชนะได้นะครับผมด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าดูจากรูปเกมนี่อาร์เซนอลก็ฟอร์มเริ่มกลับมาแล้วนะครับผมว่ายังไงเรามาดู head to head กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมใน head to head นี่ก็จะสังเกตได้เลยนะครับผมว่าทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยแพ้มาสามนัดติดนะครับผมส่วนเบอร์ลี่เนี่ยก็ไปเสมอกับลีดยูไนเต็ดมาแล้วก็แพ้ให้กับเอเวอร์ตันนั่นเองนะครับผมเอาว่ายังไงถ้าเกิดเทียบจากชื่อชั้นเนี่ยยังไงอาร์เซนอลก็เป็นเหนือกว่านั่นเองนะครับผมยังไงผมขอฟันธงที่อาร์เซนอลและกันนะครับผมยังไงคู่นี้สามทุ่มอย่าลืมเปิดดูด้วยและกันครับผม อ่าแล้วก็มาดูกันต่อเลยดีกว่านะครับผมระหว่างลิเวอร์พูลกับคริสตัลพาเลซนะครับผมคริสตัลพาเลซนี่เรียกได้ว่าไม่รู้พี่แกคึกมาจากไหนนะครับผมซึ่งนัดที่แล้วนี่เรียกได้ว่าโอ้โห เอาชนะทีมใหญ่ได้อย่างสเปอร์นะครับผมก็เอาชนะได้ไปถึงสามประตูต่อศูนย์ด้วยกันนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ผิดความคาดหวังแล้วก็ผิดคาดอย่างรุนแรงนะครับผมต้องบอกว่าคริสตัลพาเลซปีนี้ก็อาจจะมาแรงนะครับผมแต่ว่าต้อง ถ้าพูดจากชื่อชั้นของทีมแล้วเนี่ยยังไงลิเวอร์พูลก็ยังได้เปรียบกว่านะครับผมอีกทั้งเป็นเจ้าบ้านด้วยนะครับผมยังไงสำหรับคู่นี้ก็ไม่น่าจะพลาดเอ่อลิเวอร์พูลเนี่ยไม่น่าจะพลาดไปได้นะครับผมเพราะว่าทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยก็เรียกได้ว่าฟอร์มเนี่ยค่อนข้างสม่ำเสมอแล้วก็ยังคงเส้นคงวาได้ตลอดมานะครับผมเอาเป็นว่ายังไงคริสตัลพาเลซพบกับอ่าลิเวอร์พูลนะครับผมพบกับคริสตัลพาเลซนี่เดี๋ยวเรามาดู head to head กันก่อนเลยดีกว่านะครับผม ซึ่ง head to head นี่ลิเวอร์พูลก็ยังไร้พ่ายนะครับผมลิเวอร์พูลเนี่ยก็สี่นัดครับผมก็ไปเสมอกับเอ่อเชลซีมาครั้งหนึ่งนะครับผมนอกนั้นก็ชนะหมดเลยนะครับผมส่วนทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับผมก็เตะไปอ่าถ้าเตะในพรีเมียร์ลีกนี่เตะไปสองนัดนะครับผมก็ อ่าเป็นเสมอหนึ่งแล้วก็ชนะหนึ่งก็ยังไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับผมมันว่ายังไงก็ต้องลุ้นกันสนุกสนานอย่างแน่นอนนะครับผมแต่ว่าถ้าเทียบจากชื่อชั้นแล้วเนี่ยยังไงซะ ลิเวอร์พูลก็ยังกินขาดนะครับผมยังไงผมขอฟันธงที่ลิเวอร์พูลไม่หนีไปไหนอย่างแน่นอนนะครับผม ส่วนคู่สุดท้ายนะครับผมแมนซิตี้พบกับเซาท์แฮมป์ตันนั่นเองนะครับผมเซาท์แฮมป์ตันนี่เรียกได้ว่าจะเป็น ลิเวอร์พูลสาขาสองหรือเปล่านะครับผมมีช่วงหนึ่งที่เขาเซลเซลกันนะครับผมเพราะลิเวอร์พูลส่วนใหญ่เนี่ยจะได้นักเตะมาจากเซาท์แฮมป์ตันค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับผมก็เป็นเรื่องขำๆเป็นเรื่องสนุกๆกันไปเนาะเอาเป็นว่ายังไงก็อย่าไปซีเรียสมากแล้วกันนะครับผมถ้าหากว่าโดนเซลแบบนี้นะครับผมแมนซิตี้ครับผมก็ยังคงฟอร์มได้สม่ำเสมอนะครับผมด้วยการที่เขาแข่งมาสามนัดนี้ก็เรียกได้ว่าชนะสามนัดติดเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ยังจะ ยังจะเรียกได้ว่าชนะด้วยสกอร์ที่แบบว่าสูงเกือบทุกเกือบทุกแมตช์ด้วยแล้วกันนะครับผมมีแค่ที่ไปเจอเลสเตอร์ซิตี้เนาะที่ไปเจอเลสเตอร์ซิตี้ล่าสุดนี่ก็เรียกได้ว่าเอาชนะแค่ หนึ่งศูนย์ เท่านั้นแต่ว่าอย่างน้อยก็ยังชนะแล้วก็เก็บสามแต้มมาได้นั่นเองนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าในพรีเมียร์ลีกปีนี้อ่าในที่ในพรีเมียร์ลีกโอ้โหลิ้นเริ่มพันกันนะครับผมก็ในพรีเมียร์ลีกปีนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหสู้กันสนุกสนานอย่างแน่นอนนะครับผมมาดู head to head ก่อนเลย อ่าครับผมก็ head to head ก็คงไม่หนีไปจากแมนซิตี้อย่างแน่นอนนะครับผมว่ายังไงคู่นี้ผมขอฟันธงที่แมนซิตี้เลยละกันนะครับผม เอาเป็นว่ายังไงใครอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยเดี๋ยวยังไงผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างคลิปนี้นะครับผมยังไงสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมยังไงก็ขอให้เฮงๆขอให้ประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับผมยังไงสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ